ปลานิลครับผม หายแต้มครับ ครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม สวยๆเลยครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดีนานาที่รักในการตกปลา ครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผมก็วันนี้นะครับ ก็ยังเป็นทริปตกปลานิล เหมือนทุกครั้งนะครับแล้วก็ยังเป็นคลองรังสิต หมายหน้าสนามกอล์ฟกรุงกวีเหมือนเดิมนะครับทำไมนะครับทำไมผม ถึงมาที่นี่ครับหลายคลิปแล้วนะครับก็คือที่อื่นนะครับมันน้ำมันแห้งนะครับคลอง4คลอง5คลองหลวงในน้ำแห้งนะครับแล้วก็ มีเพื่อนบ้านนะครับมา ลงข่ายหว่านแหนะครับมันตกไม่ได้นะครับก็เลยก็ต้องมา ที่คลองรังสิตนี่นะครับผม ก็ ก่อนไปรับชมคลิปเนาะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันหน่อยนะครับผมก็ คันนะครับคันที่น้าแมวใช้ นี่ ก็เป็นคัน7ฟุตนะครับผม เวท85นะครับแล้วก็ น้ำที่คลองรังสิตเนี่ยครับมันค่อนข้างไหลแรงนะครับ ก็น้าแมวก็เลยใช้ วันนี้ตะกั่ว20 กรัมนะครับ แล้วก็มีกิ๊บกับลูกหมุนนะครับแล้วก็มีลูกปัดครับ ส่วนรอก ที่ใช้นะครับก็ เป็นเบอร์ 2005 นะครับ แล้วก็ตะกร้อนะครับนี่ เป็นตะกร้อจิ๋วนะครับ2 เซนนะครับแล้วก็ตัวเบ็ด เห็นไหม ตัวเบ็ดยีนุครับเบอร์1ครับวันนี้ ก็เดี๋ยวมาติดตามรับชม คลิปกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีแต้มหรือเปล่านะครับ ก็ วันนี้นะครับ วันนี้เป็น วันศุกร์นะครับกว่าจะลงคลิปก็อีกน่าจะ 3-4 วันนะครับ วันนี้นะครับจากที่ดูสถานการณ์ครับ น้ำไหลแรงแล้วก็ขุ่นนะครับ เพราะว่ามี แมคโครมาลอกผักอยู่แถวคลอง2นะครับ เพราะตรงที่ผมอยู่เนี่ยมันอยู่คือคลอง5นะครับ ก็จะมีเศษผัก เศษถุงพลาสติกลอยมานะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ จะมีแต้มมีตัวหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดถูกใจนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้น้าแมวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันครับ วันนี้จะหมานหรือเปล่าจะหาบหรือจะแห้วนะครับ โอ้ยพอเปิดกล้องแล้วเงียบเลย
น่าจะอยู่ แต่น่าจะเป็นตะเพียน
อยู่ไหม
น่าจะอยู่ หอยลอย
โอ้ยเพียงเลย
โอ้ขวางมาเลย <laughs> เฮ้ยนี่แหละเขาเรียกว่าปลาหมัน
เปิดฉากเหมือนเดิมครับตะเพียนก่อนแต้มแรกเสมอ แสดงว่าผมไม่แห้วแล้วแหละวันนี้
รอดรอดรอด โอ้ย
เอาปลามาตากแดดเนี่ย
มาแล้ว
มาแล้วครับตัวแรก ปลาเค็มได้อยู่ครับผม ตอนนี้ผักมาเยอะนะครับผมก็เลยเอาคันจุ่มน้ำไว้ก่อนนะครับผม ขี้เกียจ ต้องมาขยับนะครับเพราะว่าผัก ที่เขาลอกคลองนะครับมันมานะครับ
กินขยะอยู่นั่น โอ้ย น่าจะมีปลาด้วย
เหยื่อยังไม่แตกเลยมาแล้ว
บางทีถ้าจะถูกหน่อยก็
เทียนอีกแล้วครับ มาแล้วครับปลานิลครับผม นี่ครับ สองแต้มนะครับหลุดไปแต้มหนึ่งแล้ว ล่วงน้ำไปแล้วครับผม มาอีกแต้มครับผมปลานิลครับ ครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม ไอ้สวยเลยครับ ฝ่ามือเลยฮะ นี่
ไอ้นั่นยังวัดเอาวัดเอาอยู่อะมอง โอ้โหสุดแบบ ฮัลโหลปลาดุก นี่ไงเราก็ได้
ดู
ติดยังไงเนี่ยโอ้ ไอ้หลุมกลางนี่
ติดหลังครับผมตัวนี้ โอ้ยสายขาวบุก ครับ2 แต้ม วันนี้นะครับทุกคน แค่หาตัวปลาได้เนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะครับเพราะว่าอุปสรรคเยอะมาก น้ำแรงด้วยนะครับแล้วก็ ถุง พลาสติกใต้น้ำนะครับแล้วก็ เศษหญ้าเศษผักที่เขาลอกคลองนะครับ ลอยมาติดเอ็นติดสายเบ็ดครับโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ วันนี้เหนื่อยเลยครับผม แต่ก็ ยังพอ หาปลานิลเจอบ้างนะครับผมวันนี้น้ำแรงกว่าทุกครั้งที่เคยมานะครับแล้วก็ผักเยอะด้วยวันนี้ นักกอล์ฟเขามาก่อนผมนะเขาขับรถไป survey มานะครับ แมคโครอยู่ตรงประมาณคลอง2เนี่ยเขามาลอกคลองนะครับโอ้โหวันนี้เป็น อุปสรรคหลายรายการเลยครับผม ก็ยังไงเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผมจะได้เพิ่มไหม มาอีกแต้มครับผม สวยๆเลยนะครับ นี่ครับมาอีกแต้มหนึ่ง สวยๆ นี่ครับปลา แล้วก็เศษ เพื่อนๆเห็นไหมครับเศษ รากไม้นะครับรากหญ้านะครับติดมาด้วยนะครับ เอาละครับเอาละครับ
โคตรใหญ่ โคตรใหญ่อะ
โอ้อย่างใหญ่เลย <laughs> ผมก็นึกว่าปลานิลไทเกอร์นะครับ
โคตรใหญ่อะนะ
นี่โอ้มือหมาเลยอะ
เดี๋ยว
ซักเกอร์
ตัดสันก่อน โคตรเทพ ไอ้สัส
น้าฝั่งซ้ายมือผมนะครับ อัดปลานิลตัวสวยขึ้นมาอีกแล้ว น้าแกได้หลายตัวมากเลยครับ ผมคิดว่าตรงนั้นน่าจะเป็นหลุม ครับผักลอยมาเต็มเลยนะครับ สงสัยต้องถอยทับแล้วครับ ผักลอยมาเรื่อยๆเลยนะครับ นู่นกอใหญ่นู่น พอเบ็ดขึ้นมาเนี่ยโหไม่มีสายเอ็นว่างเลยนะครับ ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวพา ไปทักทายนักกอล์ฟกันหน่อยนะครับวันนี้นักกอล์ฟ เอาปลา มาตากด้วยนะครับเอาปลาเค็มมาตากที่หมายด้วยนะครับ แกบอกว่าที่ห้อง แดดไม่ค่อยมีนะครับแกอยู่หอพักนะครับ นี่ ปลานิลเค็มแดดเดียวนะครับแล่ตัดหัว แบะอย่างดีนะครับ ผลงานเมื่อวานนะครับนักกอล์ฟมา นี่ สวัสดีครับนักกอล์ฟ
สวัสดีครับน้าแมว
นี่พากันมาทักทายนะครับ
สวัสดีครับ FC น้าแมวครับผม
หลอกผมมาเชือดอีกแล้ววันนี้ โอ้มา
ไม่ได้หลอกมานะจริงๆนะ
เมื่อวานปลามันกินดีไงวันนี้มาโหแมคโครลอกคลองตรงคลองสองนะผักลอยมาเต็มเลยเนี่ย ผักเต็มเลยนะครับ โอ้โห นี่ผมนั่งอยู่ตรงโน้นนะครับ นั่งอยู่ในร่มเลยนะ
วันนี้ชวนน้าแมวมาตากปลาเฉยๆ
<laughs>
ชวนมาตากปลาเป็นเพื่อนวันนี้ เฮ้ยเมื่อวานผมได้เยอะอยู่นะเนี่ยแหละตามที่ตากกันแหละเพราะว่าเมื่อวานเนี่ย
ใช่
ผมมาลงอ่ะ5 โมงเช้าเกือบจะเที่ยงแล้วนะ ปกติปลามันจะกินผัก
เมื่อวานคนเยอะไหมนะก๊อฟ
แต่เมื่อวานคนไม่ค่อยมี
ใช่วันนี้คนเต็มเลยเนี่ยดู
ใช่เมื่อวาน โอ้โหวันนี้คนเต็มเลย
เนี่ยนะเห็นไหมมองเห็นราวเบ็ดถัดไปนะครับ
เออ แต่โอ้วันนี้เต็มวันนี้เต็ม
อันนี้ฝั่งขวานะฝั่งซ้ายก็มีนะครับฝั่งซ้ายก็ นู่นถัดจากผมไปนู่น
วันนี้ยอมรับว่าคนเยอะเลย
ก็ เดี๋ยว11 โมงผมก็จะกลับแล้วนะก๊อฟกลับพร้อมกันไหม
กลับ พร้อมกันครับเพราะว่าผมก็เข้าดึกเหมือนกัน
นะก๊อฟเข้าดึกผมก็ยังเข้าดึกอีกวันนึง ครับผม
แต่ว่ามาเช็คหมายให้น้าแมวแล้วเมื่อวานเนี่ย
นี่ผมไม่กล้าตีไกลแล้วอ่ะขี้เกียจ เก็บ ผักมันติดไงผมหย่อนแค่ตรงนี้เองอ่ะ
ใช่ แต่เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานผมมาถึงน่ะมันเลิกลอกไปแล้วนะเพราะว่าเมื่อวานมันลอกอยู่ฝั่งโน้นไงผมดูอยู่เพราะว่าเมื่อวานน่ะผมมาถึงน่ะ แมคโครมันหยุดลอกคลองแล้วแต่ว่าวันนี้มันน่าจะลอกทั้งวันหรือเปล่าเพราะว่าเศษสวะยังมาเรื่อยๆไอ้ผักไม่เท่าไหร่หรอกผักมันยังลอยบนอยู่เนี่ยไอ้ถุงพวกเนี้ย
ใช่มันมาเรื่อยๆนะ ก็ นี่ถูกอย่างเงี้ย
พวกถุงพลาสติกพวกเนี้ยมันมาติดสายเอ็นเราแล้วมันพาให้สายเอ็นมันลอยตามน้ำไปด้วย
ใช่
มันก็เลยเป็นอุปสรรคของวันนี้ ผมคิดว่าวันนี้ผมกับน้าแมวก็น่าจะแห้ว ว่าน่าจะ เว้ยแห้ว
ใช่ใช่ถือว่าแห้วครับวันนี้ได้ไหมพอได้อยู่แต่ว่า
พอได้ครับแต่ผมวันนี้มีแต่ตะเพียนเข้าเนี่ย
ครับผมก็ขณะนี้เป็นเวลา 11 โมงนะครับก็ ผมเก็บของเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับผม ก็ตอนเย็นต้องไปทำงานนะครับก็ตกได้แค่3 ชั่วโมงครับวันนี้ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันหน่อยนะครับผม นี่ครับ ผลงานวันนี้ครับ ปลานิล 7-8 ตัวนะครับตะเพียนอีกประมาณ20 แต้ม ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องจากลา กันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ทริปหน้าผมกับน้าก๊อฟจะไปตกปลาที่ไหนก็ ฝากเพื่อนๆคอยติดตามผลงานด้วยนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ทริปหน้าครับผม